สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้ต้อมพามาดูวิธีทำค้างเนาะ ก็เป็นค้างฝรั่ง ที่ทำแบบองุ่นอะ เดี๋ยววันนี้แนะนำให้ดูว่าทำอะไรไปแล้วบ้าง ตอนนี้ต้นก็เริ่มสูงจะชูดได้แล้ว เดี๋ยวต้อง ขอหมุนหาแสงนิดนึง ถ่ายย้อนแสงเนาะแต่อยากให้เห็นที่ทำอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพาดูกันวันนี้กำลังเดินสลิงอยู่ มีที่เดินเสร็จไปแล้ว แล้วก็กำลังเดินอยู่ เดี๋ยวพาพี่ๆดูกันว่า ทำไมเห็นมีพี่ๆหลายท่านถามเลย ถามบ่อยมากว่าทำไมต้นสูงจังปล่อยต้นสูงท่วมหัวมันไว้ทำอะไร เนี่ยแหละครับ สาเหตุที่เลี้ยงต้นฝรั่งให้สูงๆแบบนี้เพราะว่าจะทำค้างแบบองุ่นแล้วให้เขาเลื้อยขึ้นข้างบน แล้วเราก็จะไว้ผลด้านบนเนาะเวลาห่อเขาก็จะห้อยลงมา สวยๆ ข้างบนก็จะล่มข้างล่างก็ทำงานได้ ดีขึ้น เพราะว่าไม่ต้องสู้แดดอะเนาะแต่ก็ต้องใช้เวลาชูต้นหน่อยโอเคเดี๋ยวพาดูกันเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครให้ดูโครงสร้างก่อน ว่าทำอะไรไปแบบไหนไปบ้าง อาจจะย้อนแสงนิดนึงเนาะ อันนี้เราใช้เสา หน้า3สูง2 เมตรครึ่ง แล้วก็ฝังลงไป50 เซน เนาะเสามันก็จะสูงขึ้นมาประมาณ2 เมตรพอดีแล้วก็ใช้ท่อแป๊บกัลวาไนซ์นิ้วหนึ่ง รัดกับเสาเนี่ยครับแต่ต้องมีตัวค้ำเนี่ยเนาะเพราะเวลาเดี๋ยวเราลังสลิงแล้วต้นมันจะเอ็นเนี่ยก็เริ่มเอ็นอาจจะต้องทำสเตย์ด้านหลังนะเพื่อลัง ให้เสามัน เขาเรียกว่าไงไม่หดตัวไปข้างหน้ามันทำให้สลิงหย่อน เดี๋ยวอาจจะต้องทำสเตย์แล้วก็ลังสายลงมาทางนี้ เพิ่มอีกไม่งั้น เดี๋ยวมันจะรับน้ำหนักไม่ไหวเนาะตอนฝรั่งเราออกเยอะๆก็ไม่ได้เทปูนนะฝังไปเลยแล้วก็ใช้เสาค้ำตรงนี้ เนาะด้านบนก็ใช้เป็นลวดเล็กกับสลิงต้องลองหลายอย่างอันนี้เป็นลวด แล้วก็มีตัวดึง ช่วยให้ลวดเราตึง เนาะ อันนี้เสร็จไปแล้วแถวหนึ่ง เดี๋ยวพอ อันนี้มันเริ่มยาวเนาะเราก็จะพาด ขึ้นไปบนค้างแบบนี้ ปึ๊บ เราก็จะผูกล็อกกับค้าง อย่างเงี้ยนะ ผูกล็อกไว้กับค้างเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องผูกต้องเอาเชือกมาผูกดีกว่า ให้เห็นรูปร่างหน้าตาไปเลยดีกว่าว่า ทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะผูกล็อกไปกับสลิงแบบนี้ ปึ๊บทีนี้เขาจะออกผลแล้วก็จะห้อยลงมาด้านล่างเราก็ห่อยืนห่อทำงานได้เล็กหน่อยมันก็จะถักเต็มแปลงตรงนี้ ก็จะล่มเป็นเหมือนค้างองุ่น โอเคเดี๋ยว ล็อกสลิงเพิ่มฝั่งนู้นก็จะได้ ต้นไหนสูงเกินก็จะพาดบนสลิงให้ดูกันเลยวันนี้เลยเนาะโอเคเดี๋ยวไป ร้อยสลิงฝั่งนี้เสร็จก่อนดีกว่า ฝั่งนี้ยังไม่ได้เดินสลิงนะ ฝั่งนี้เพิ่งทำไปได้เส้นเดียว ตบเข้ามา ปุ๊บแล้วก็ช่วยประคองต้นเขา ย้อนแสงอีกแล้วอะ โอเคเดี๋ยวต้อม อันเนี้ย เป็นตัวยึดเนี่ยเนาะ ไงดี เป็นตัวยึดลวด แล้วก็เอาลวดมาคล้องตรงนี้เสร็จแล้วเวลาเราหมุนเนี่ยมันก็จะทำให้ลวดตึง ปุ๊บก็จะช่วยดึงง่ายตอนแรกใช้สลิงเบอร์ใหญ่แล้วมันไม่ค่อยตึง โอเคเดี๋ยวต้อมขอ ลากสายตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเอา ฝรั่งมาผูกกับหลักให้ดูกันเลยครับผมสักครู่นะครับเดี๋ยวตามดูกันต่อครับ เราสลิงมัดปลายฝั่งนี้ แล้วก็ไปผูกเข้ากับตัวล็อก ฝั่งนู้นแล้วก็ดึง ก็จะล็อกสองรอบ สั้นไป ก็พันเก็บ โอเคทีนี้เราก็ เดินไปนู่นเลยฝั่งนู้นเลยป่ะเดี๋ยวตามไปกันครับ ตรงนี้จะเป็นไม้ที่ เราค้ำกันหย่อนไว้ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราเอาสลิง ยกข้ามขึ้นไปจะได้ ช่วยประคองให้มันหย่อน โอเค ยกข้ามนี่ไป แล้วก็ไปนู่นเลย ไปฝั่งโน้น โอ เคเราก็จะเอาขึ้น ข้างบน จริงๆเราก็ กะให้พอดีกับตัวหลังเราเนี่ยเนาะ เราก็จะเอาลวดมาตัดเอาครีมตัดลวดมาตัดเดี๋ยวเขาต้องไปเอาครีมแป๊บหนึ่ง ก็กะให้ พอดีเนาะ ต้องจะตัดแถวนี้ เสร็จแล้วก็จะมาร้อย เข้านี่เลย เดี๋ยวต้องขยับกล้องมาให้ดูใกล้ๆ เราก็จะร้อยเข้าไปในนี้ มันจะมีเดือยอยู่ก็เสียบเข้าไปแล้วก็หักนิดนึง ของเข้าไปแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็ใช้สว่านไฟฟ้าแบบเนี้ย มีใส่หัวบล็อกนี้มานะแล้วก็เสียบเข้าไปในนี้เลยเราสามารถหมุนได้เลย มันก็จะตึงขึ้น อันไหนไม่ตึงเราก็ ขันให้มันตึงขึ้น ปึ๊บ เราได้2เส้นนี้แล้วมาเดี๋ยวต้องไปล็อกให้ดู เนาะว่า มันออกจะแอนๆเหมือนกันนั่นเนี่ย น้ำหนักอยู่ไหม เดี๋ยวอาจจะต้องผูกเพิ่ม โอเคเดี๋ยวเราไปล็อกต้นฝรั่ง กับสลิงกันเลยดีกว่าครับผม เราก็จะ พาด ฝรั่งเราไปบนสลิงได้แล้วนะตอนนี้ เพราะเขาเริ่มใหญ่แล้ว เราก็จะล็อกกิ่ง โดยการผูกไว้ก่อน ปึ๊บ อันนี้เดี๋ยวต้อมสาธิตให้ดูอันหนึ่งเนาะแล้วก็จะถ่ายเก็บผลให้ดูเรื่อยๆดูซิว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นเยี่ยงไร ก็ใช้เวลาหน่อยครับกว่าเขาจะคุมได้ทั้งพื้นที่แต่ระหว่างนี้เราก็ได้ผลผลิตแล้วนะ ก็จัดส่งต้นนิดนึงอันนี้คือที่ตั้งใจชูดไว้ตั้งแต่ตอนแรกอะ ทีนี้เราก็มาจัดระเบียบ ทรงต้นเขาอีกทีหนึ่ง เพราะก่อนหน้านี้คือ เราล็อกเขาไว้กับ ไม้เพื่อให้เขาสูง ทีนี้เขาสูงเริ่มสูงพ้นละ ปึ๊บ นี่มาทางนี้ เราก็ใช้เชือกล็อกเขาไว้ ตอนแรกทรงต้นเขาจะขืนๆหน่อยนะครับเพราะว่า มันถูกรวบมา นานเพื่อให้สูงเกิน2 เมตรไป ต้นก็เลยจะขืนๆหน่อยก็เหมือนนี่เราก็มาบังคับเขาอีกทีนึง อันนี้ เราก็จะมาล็อกไว้ตรงนี้ คือไปเห็นวิธีเนี้ยแถว นครปฐมเนาะแต่อันนั้นเขาทำเตี้ยเพราะว่าเขาเป็นร่องน้ำแต่ของเราเนี่ยมันไม่มีร่องน้ำก็เลย ให้สูงๆไปเลยเพราะว่า เดินมันจะได้ไม่ต้องก้มอ่ะเวลา เราห่อผลอะไรเงี้ยนะ อันนี้ไปฝั่งโน้น เดี๋ยวมาอีกอันหนึ่ง คือจริงๆแล้วที่อยากทำหลายๆแบบเพราะว่าอยากให้พี่ๆได้เห็นด้วยเผื่อไปปรับใช้กับพื้นที่ตัวเองเนาะ ใครอยากทำแบบนี้อยากลงวงบ่อ ปลูกลงดินระยะเท่าโน้นเท่านี้ มาต้องถือโอกาสเอาแปลงนี้แหละเป็นแปลงทดลอง ไปด้วยเลย ก็จะมีหลายๆแบบเนาะเผื่อ วันหนึ่งมันสวยแล้วพี่ๆผ่านเข้ามาชมอะไรเงี้ย ก็จะได้เห็น ตัวอย่างจริงๆ ทรงต้นเขาเพิ่งจะ โผล่พ้นตรงเนี้ยเนาะเราก็ได้ประมาณนี้ก่อน เสร็จแล้วก็รอเขาสูงไปเรื่อยๆมันจะพาดสองฝั่งมันก็จะเป็นซุ้มพอดี เนี่ยเนาะเดี๋ยวก็ทยอยผูกไปเรื่อย ก็กว่าจะชนกันก็พักใหญ่ๆครับอันนี้มันยังไม่ชนกันเลยข้างบน เนี่ยเนาะก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเดี๋ยวแต่ก็เริ่มไว้ผลได้แล้วอันไหนพาดขึ้นสลิงเราก็เริ่มไว้ผลได้เลย เนี่ยเนาะก็ไล่ทำไปเรื่อยๆ โอเคครับก็พามาดูเนาะเผื่อเป็นไอเดียพี่ๆท่านใดจะเอาไปปรับใช้ที่แปลงต้องเพราะว่า ก็ดีนะแต่ใช้เวลานิดนึงเพราะกว่าจะเลี้ยงต้นสูงกว่าสลิง กว่าจะ ให้มันคุมทั้งแปลงก็เป็นปีอะครับ อันนี้ต้องปลูกมาได้7 เดือนแล้วมันสูง เริ่มสูงเกินสลิงแล้วทีนี้เราก็มาจัดทรงเขา จัดลำต้นให้เข้ากับสลิงอีกทีนึงพอเสร็จแล้ว หน้าตาเป็นยังไงก็เดี๋ยว จะถ่ายอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆแล้วก็จะเริ่มอันไหนไว้ผลผลิตได้ก็จะเริ่มไว้ละ ต้นนี้ก็ เราปลูกอยู่ยาวเกินสลิงแล้ว แล้วก็โน้มมาเรื่อยๆพอโน้มมาเขาก็จะสานกันไปกันมา ก็หวังว่าจะสวยดีก็เจอปัญหาอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันเรื่อยๆเนาะสำหรับแปลงเจ้าฝรั่งแตงโมที่ตั้งใจทำ ปลูกแบบ องุ่นปลูกฝรั่งแบบองุ่นนะเนาะสำหรับใครอยากจะทำตามก็ ค่อนข้างจะใช้อุปกรณ์เยอะอยู่เหมือนกันนะ จริงๆแล้วต้องก็ลองผิดลองถูกมาตั้งแต่ใช้สลิงแล้วจริงๆมันใช้แค่ลวดก็น่าจะอยู่ น่าจะพอใช้สลิงมันหนักไปแล้วก็ขึงให้ตึงยากหน่อยนึง ส่วนเสาตรงนี้อาจจะต้องทำสเตย์หลังอีกทีนึง ครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครขอตัวทำต่อแล้ว เดี๋ยวจะมืดแล้วเนาะเผื่อได้อีกสักต้นสองต้น ให้ได้เห็นรูปทรงกันไปเรื่อยๆ โอเควันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ